ค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม ROV นั่นเอง เย้ ในโหมด 5v5 เนาะ อันนี้ผมก็เพิ่งมาเล่นได้ไม่นานหรอก มันก็เลยต้องมีสอนแบบนี้ นะครับ อ๋อเดี๋ยวผมปรับแสงนิดนึงเนาะ เลือกตัวละครสิ เอายอนดีไหม เอายอนดีปะ ผมว่าผมจะใช้ตัวนี้แหละทุกคนพินไว้เลย โอเค 3 2 1เย่ มาแล้วฮะ เฮ้ยมีตัวช้างมาด้วยอ่ะ ผมกลัวตัวช้างกับไอ้ นี่มากเลยอ่ะ <coughs> เฮ้ยไม่ใช่ดิตัวช้างที่เมานี่ เราไปกลัวทีมตัวเองทำไม ไม่เอาอันนี้ก่อน
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
ไม่ต้องเอาตัวโหดแต่ว่าตัวนี้ตีไม่ไกลเท่าไหร่
To engage.
มันเป็น 5v5 ค่ะดูแล้วแต่ละคนนี่ไม่มาตรงกลางกันเลย มาเร็วเร็วเร็ว
First blood.
เฮ้ยเฮ้ยมันดูดพลังผมมัน พ่อวิญญาณฝากด้วยนะ
An enemy has been defeated.
ต้องไปหาเพื่อนฝั่งโน้น
An enemy has been defeated.
ก่อน
An enemy has been defeated.
นี่สามคนตีเร็ว ตีเร็วเร็วเร็ว ตีเร็วเร็วเร็วว้าย เอ้ย จะตายแล้วนี่
Been defeated.
ขอบคุณมาก มัน RB
Has destroyed a tower.
Destroy the tower แล้ว เดี๋ยวนะครับ ขออภัยนิดหน่อยนะครับ เมื่อกี้มีคนโทรมานะครับ เอ้ยนี่แกจะทำอะไร อยากตายเลย เราตาย อะไรมันโหดเกินไปแล้ว
Ultimate.
เฮ้ยต้องเอาตัวนี้ก่อน หน้าตาตัวนั้นมันเหมือนเทนงูเลยทุกคน Attack
An enemy has been defeated.
ไหน มันอยู่ไหน
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
อะมาแล้วมาแล้ว นี่ตาย
You have defeated an enemy.
มาแล้วนี่ตายไปซะ
Your tower has been destroyed.
ขอซื้อรองเท้าหน่อยทุกคนเพื่อวิ่งเร็วขึ้น
Onslaught.
ฝั่งนั้นศัตรูเยอะมากเลยทุกคน ต้องรีบไปเป็นกำลังเสริมแล้ว
Double kill.
นี่
Shut down. Your team has destroyed a tower.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย จะตาย
You have been defeated.
แหละ มึนเลยทุกคน ต้องมาฝั่งนี้ก็แล้ว
An enemy has been defeated. Onslaught.
ก็มาดิครับอะชึบ
You have defeated an enemy.
มา
You have defeated an enemy. Ultimate.
ตบป้องให้แตก แตกที่เร็วที่สุด
Bloodbath.
อันนะ
Onslaught.
เออ อึบนี่ เฮ้ย พลังไม่พอ
An enemy has been defeated.
เออ
Ultimate.
ตีมัน
Double kill.
อ้า
An enemy has been defeated.
เฮ้ยกลับป้อมกลับป้อมก่อน
Shut down.
กลับบ้านก่อน ไปฮิวเลือดแป๊บ ยังหนักเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไรฝั่งนั้นน่ะ ได้กว่าเรา เฮ้ยแล้ว
Your tower has been destroyed.
ไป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 
An ally has been defeated. Shut down.
มา มา ตอนนี้จะยังไงก็มาว่าถ้าไม่ตายปลดล็อกแล้ว เฮ้ย มีมอนอยู่ๆก็มีมอนมาให้ตบ ตายซะ
An enemy has been defeated.
ถ้าไม่ตายปลดล็อกแล้วนะ เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
อันนะ
Bloodbath.
ไอ้ยะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
มาเราก็มีวงล้อนี่เหมือนกัน
Dominating.
เร็วเร็วเร็วตีให้แตก ตีป้อม ตีป้อมมันให้แตก เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตาย โอ้โห ติด slow หนูติด slow <coughs> ตายเลย
Legendary.
Legendary.
Double kill.
เฮ้ย double kill เลยทุกคน
Triple kill.
ผมจะเก็บตังค์ให้เยอะๆ ซื้อฮีโร่ตัวอื่นให้ได้
Your team has destroyed a tower. Rally.
มา จะยังไง
Ultimate.
เจอแบบนี้จะยังไงคะท่าไม้ตายปลดล็อกแล้ว
Rally.
เสร็จแล้วนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งตีให้มันแตกทุกคนเดี๋ยวผมไปบูด้วย
An ally has been defeated.
นี่นี่นี่ เอาผมไปไม่ทันอ่ะทุกคน ผมไปไม่ทันนะ <coughs> โหไปบู๊กับเขาไม่ทัน อ๋อ หน้าปกมีสวอตอาร์ตออนไลน์ด้วย เร็วๆสิ เร็วเร็วเอ้ยทุกคนเกมผมบั๊กหรือเปล่า ใครที่เคยเล่น ROV ก่อนผมเนี่ย ก็มาบอกวิธีเป็นแชมป์ให้ด้วยนะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยแต่ละตัวเลือกมานี่เลือดอย่างน้อยเลยนะคะ ผมรู้สึกว่าผมเล่นต่อไม่ได้อะ โอเคเล่นตาเดียวแล้วกันทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีอะไร เดี๋ยวว่าจะอะไรอัปโหลดมาเนี่ย ผมจะรีบลงเลยเนาะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ย ก็อย่าลืมกดด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่ากด subscribe ไปแล้วเนี่ย เมื่อผมอัพคลิปเมื่อไหร่เนี่ย ทุกคนจะได้รับการแจ้งเตือนในทันที จะได้มาดูเป็นคนแรกๆเลย แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย